นี่เป็นเจ้าของผู้ประกอบการคุณลงทุนหลักเป็นสิบล้านเลยเนี่ยต้องถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณพินถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจที่ลงทุนเป็นแค่ สองพัน กว่าบาทเองเนี่ย
ต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนเนาะสมัยห้าปีที่แล้วเนี่ยออนไลน์ก็หอมหวานมากขายสินค้าเนี่ยแบบเรียกว่ากำไรกันเนี่ยเน็ตๆเลยเนาะแต่วันนี้พินมองเห็นศักยภาพของแพลตฟอร์มมีตังเนี่ยในการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือเราจะส่งต่ออะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันต้องเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะขยายได้นะคะโดยผ่านแพลตฟอร์มที่มันง่ายอ่ะง่ายที่สุดแล้วก็สามารถส่งต่อได้การลงทุนในการทำธุรกิจมีไหมมีก็ต้องน้อยที่สุดไม่เสี่ยงที่สุดและต้องมีระบบที่ชัดเจนในการที่เราจะสามารถขยายธุรกิจได้นะคะ
อือฮึ ครับ อืม ฟังแล้วก็คือคุณพูดคือไม่เสี่ยงมีระบบ
อ่าไม่เสี่ยงมีระบบถ่ายทอดได้นะคะแล้วทุกคนสามารถที่จะทำอย่างพินได้
อืม อืม